วันนี้งานเช้าครับผม กินกาแฟ ปลาจีน ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
sprint เทา sprint เทาไหนท่อ polini โดนโดน โดน จี ดี เอส เอช บี อี อะครับ
วันนี้งานเช้าครับผม กินกาแฟ ปลาจีน เรานัดกันอยู่ที่วัคซีนกาลานะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาครบก่อน เดี๋ยวไปดูนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้าง มาถึงจุดหมายแรกของเราแล้วนะครับ เฮ้ด้านหลังผมนี่เอง ร้าน Into the Wild นะครับ ปราจีนบุรี บรรยากาศก็เป็นแบบลำธารน้ำตกอะนะ สวยๆ พักผ่อน คนก็มาเป็นคาเฟ่ครับ มาเที่ยวกันได้นะครับร้านนี้ สวยงามมาก มีธารน้ำด้วย
ไม่เอา
ก็มีเป็นโซนเป็นบ้านไม้ โซนแบบแคมปิ้ง
คืออะไรอ่ะของหน้าอะไร
อันนี้ชาวแก๊งเรานะครับ
แฮมชีส โอ้โห ไม่ทำชีสธรรมดา
เป็นไงบ้างครับนาที
อร่อยมากครับ เป็นชิ้นๆนะครับอืม
ขอเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนเลยครับพี่บอย
ขากลับขอกล้องสวยๆสักสักกล้องหนึ่งพี่
ได้เลยครับพี่ด็อก
ที่ที่ที่สุรฉีก
เดี๋ยวเป็นไงบ้างครับวันนี้
สปรินเทา sprint เทาไหนท่อ polini โดนโดน โดน จี ที เอส
ทริปไม่จบ
เอช พี อี อะครับ
ทริปไม่จบหรือเปล่าลุกทริปไม่จบหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยขิงขิงใหญ่เลย
ไปสั่งไว้ดิพี่
มาเดินดูนี่ก็เป็น เป็นบรรยากาศแบบชิลๆร่มรื่นมาก เหมาะกับการพักผ่อน มันก็เป็นลำธารเดินเดินไม่ได้ถึงตรงนู้นเลยนะเนี่ย เดินไม่ได้ถึงตรงนู้นเลย แล้วเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อตามไปดูนะครับ วันนี้ก็มาชิวๆที่ปราจีนนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว แล้วก็จริงๆ เดี๋ยวเราจะไปงานเวสเฟสต่อนะครับ ในตอนเย็นแต่ว่าเดี๋ยวจะตัดเป็นอีก อี พี หนึ่งอาจจะลงคนละคลิปกันเนาะจะได้แยกกันคนละ อี พี นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศขากลับกันแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะมาขี่รถทริปอย่างนี้ก็ติดตามกันในกลุ่มนะครับ สอบถามเข้ามา หรือว่าอยากจะจัดทริปชวนผมไปก็เรียนเชิญได้เหมือนเดิมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ttscooterservice ยินดีให้บริการทุกอย่างครับผม